สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน สบายดีประสุขุสุคนสุหมองสุบอน มื้อนี้เอ้าพี่น้อง เป็นแบบเอาเอ้าในได้วันหนึ่งอย่าคือฝนสิตกเพราะว่า ใกล้เดือนสามออกใหม่สามค่ำแล้ว มันมันเคยฝนตกเนาะ ยังอีกเดือนเดียว ก็วิดหนาวพี่น้อง วิดเดือนสามนี่ก็ วิดหนาวแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าเข้าสู่ฤดูกาลร้อน ไวขึ้นพี่น้องสังเกต ต้นไม้ต้นตอกเนาะผู้ ใบเหลืองร่วงลงหล่นลงเบิดแหละ ปกติอันซ้ำนี่นี่ เดือนสองนี่ เดือนสามคือกันเนาะ เดือนสองเดือนสามนี่ใบไม้ยังเขียวอยู่บ่ทันได้หล่นซ้ำแต่อันรู้สึกว่า หล่นไวผิดปกติพี่น้องมึงดูนี่ต้นติ้วนี่บ่มีฮอดอันใบ ต้นไม้ก็กลายเป็นสีเหลืองสีทอง ลุลวกลงเบิดแล้ว หันมาหาน้องมุกดาพี่น้อง นอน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  แก้มเพิ่นมาเบื้องนี้หลายแม่ก็เลยเพิ่นแข้งลงเบื้องนั้น แก้มบิดพี่น้องเอ้ย สิได้หน้าบิดบ่จัก แม่ยังปรับเปลี่ยนให้อยู่ แต่ยังน้อยเลย กลางคืนแหละ แม่เอาไปนอนเบื้องเดียว แม่คิดว่ากลางเว้นแม่คิดว่ากลางเว้นเบื้องหนึ่งกลางคืนเบื้องหนึ่งแต่ตรงกันข้ามเนาะบัดนี้พี่น้อง มันจะไปกลางคืนหลายกว่ากลางเว้นแม่นบ่เด็กน้อยเนาะเราก็เริ่มคิดตัวนี้ นอนพี่น้อง หากกำลังสิได้คืนนั่นแหละกำลังสิเที่ยง เพราะว่ามันยังอยู่ในกระดูกยังอ่อนอยู่พี่น้องวิทย์สามเดือนไปพู้นแหละมันจังเบ็ดบ่ได้เนาะช่วงนี้ยังเบ็ดได้อยู่ ยังเบ็ดคืนได้ยังเอาคืนได้อยู่ เอื้อยก็คือกันนั่นแหละ คือว่า แม่มาแต่นอนเบื้องเดียวแก็บบิดไปเบื้องเดียวแล้วก็เบ็ดคืน ก็ยังได้อยู่พี่น้อง ยามเมื่อยยามท้อพี่น้อง คิดว่าโอ้ยมื้อนี้ กูบ่ลงคลิปดอกกูเมื่อยเมื่อยแฮงว่ะ เออ เมื่อยแฮงมื้อโอ้ยมื้อนี้คือสิบ่ถ่ายคลิปลงดอก เมื่อย บัดพอฮอดมุม บัดพอดีเมื่อยพี่น้องก็มีกำลังใจขึ้นมาเนาะ บัดตอนนี้เมื่อยนะโอ้ยตายแหละบ่ได้คลิปลงดอกมื้อนี้เมื่อยแฮงว่าซั่นเด้ นางนอนก็นางก็สิติดมือ อู่นี่หยุดก็สิบ่ได้พี่น้อง ก็คอยตลอดก็ยังไข้แม่ก็ อย่างน้อยก็ได้นอนกวยอูลูก ใครเล่นอุ้มลูกจงโจ้จงโจนอยู่ เมื่อวานนี่นางนอนเบิดมื้อ ตื่นแต่ตอนแลงตอนเฮาอัน ตอนเฮาขวาซีนหมูหันเด้พี่น้อง ไม้พลอยมันเปื้อน กลางคืนเมื่อคืนนี่สิบเอ็ดโมง ห้าทุ่มพี่น้องป้าดตัวเกือบเที่ยงคืน แม่จน งอกงอก ของเพิ่นนอนเบิดมื้อวานนี่แม่เพิ่นบ่ได้ พักผ่อน แม่พะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซักเครื่องซักของพี่น้อง แม่ก็เลยเพลียแห้งอะไรใด กับแต่มื้อพุ่นพักผ่อนบ่ทันเพียงพอ สิรีวิวเตียงให้เบิ่งพี่น้อง พี่น้อง เตียงใหม่ แต่จ่อยสั่งมาให้ลูก เพราะว่า อยู่ในนี้มันห่มเย็นพี่น้องบรรยากาศมันได้เด้กูสาดออกให้เบิ่งออกลูกออกออกมาสิถ่ายรูปเตียงนี่ อู้น้องหยุดจนไหนก็ตื่นได้นะ อันนี้คือ เตียงพี่น้องแต่จ่อยไปสั่งเขาจะมามันสิเป็นไม้จิกเด้อพี่น้อง ไม้ดีแน่ว่าซั่นเด้ อ่าจักเพิ่น เพิ่นสั่งเพิ่นว่าพันปลายเพิ่นว่า เพราะว่าพี่น้อง เตียงมีบ่มีนหันก็บ่อนอยู่คันสิเอานหันมาก็นหันเพิ่นบ่มีบ่อนนั่ง คันสิเฮ็ดใหม่ก็บ่มีไม้พี่น้อง บัดยามร้อนๆน่ะเด้มัน เฮาก็อยู่ในร่มเรือนน่ะบรรยากาศมันก็ดีลมมันก็โล่งพอได้เอาลูกไปอยู่ในหัน คันอยู่เทิงก็ร้อนคันอยู่นี่ก็ร้อนสังกะสีนี่พี่น้อง ก็เลยว่าเอา พากันเอาแนวใดก็อย่าว่ะเอาก็เอา อีกอย่างก็ คันแม่นว่าได้ซื้อนมให้ลูกนั่นคือสิบ่ได้อิหยังบ่ได้ซื้ออิหยังดอกพี่น้อง คือสิได้ซื้อทุ่มใส่แต่นมลูกหั้นแหละ สาธุอย่าฮอดถึงหูนางพี่น้อง ตอนนี้ก็แม่ก็อิดเมื่อย แม่อิดเมื่อยกับกินบ่เต็มอิ่ม เนาะ กินบ่เต็มอิ่ม แม่ก็เมื่อยเพลียบ่ได้พักผ่อน น้ำนมก็อยากหน่อยพี่น้อง ลูกดูดอยู่ มันกินบ่อิ่มลูกก็บ่อิ่มแหละเนาะน้ำนมมันก็น้อย ของแม่ก็บ่ได้พักผ่อนแน่ กินก็บ่เต็มอิ่ม บ่เต็มอิ่มแล้วพี่น้องเฮาเมื่อยเนาะคือของกินว่านี่บักหลายหนึ่ง ก็กินซ้ำเฮากินได้หั้นแหละบัดนี้ มันเมื่อยแล้วมันบ่อยากเข้าซ้ำ บ่แม่นหยังใดของอยู่ของกินก็มีอยู่ แต่ว่าเฮานี่มันเมื่อยมันบ่ได้พักผ่อนมันเลยเป็นอันบ่อยากเข้าอยากน้ำ เพลีย น้ำนมมันก็น้อยแล้วบัดนี้ มันก็ห่างหายไปนำ คือช่วงทำอิฐนะ คือช่วงคือลูกทำอิฐเนาะพี่น้อง เฮาผัดอยู่แต่กับลูกผัด ลูกก็นอนลูกก็บ่ได้ขี้ไห้ขี้ฮ้องบ่ได้สิอั่นสอสิซัก ลูกนอนเฮิงเฮาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วเลยเฮาก็ได้ ลูกนอนเทื่อนี้เฮาเฮ็ดนั่น ลูกนอนเทื่อนี้เฮาพักผ่อน มันก็มีแฮงได้พี่น้อง น้ำนมก็หลายช่วงนั้นบัดนี้ลูกก็ใหญ่ขึ้นบัดนี้เนาะมันก็กินหลายขึ้นเฮาผัดบ่ได้พักผ่อนน้ำนมผัดน้อยลงอืม โอ้ย คิดอุกอยู่เดี๋ยวนี้จักลูกสิกินฮอดปีฮอดเดือนหรือบ่คิดในใจอยู่อย่างน้อยก็ฮอดหกเดือนหรือว่าปีหนึ่งเด้อว่ะอย่าพาวันเบิดไวได้ ซื้อยามาซักอยู่พี่น้องซื้อยาวิตามินมาซักเพิ่มเอา เฮาเฮากินได้บ่เต็มอิ่มเฮาก็เพิ่มเพิ่มยาวิตามินนำ ให้ตาจ่อยซื้อยามาให้ท่าแม่ซักให้ มันเพลียมันเมื่อย มันกินบ่เต็มอิ่ม กินข้าวบ่แซ่บช่วงทำอิฐนะป้ากินข้าวซ้ำปอนลงป่องพี่น้อง กินนี่ปุ้ย ตั้งแต่ตั้งแต่ลูกอันสอตั้งแต่ มื้อก่อนพี่น้องตั้งแต่มื้อก่อนๆพู้นแหละ แม่นี่บ่ได้พักผ่อนเลยพักผ่อนบ่เต็มอิ่มนอนก็บ่เต็มอิ่มแล้วก็เมื่อยมาเลย เจ็บหัวเท่าคุมื้อนี่ น้ำนมก็น้อยลงน้อยลง จักสิได้ คันสิบ่เฮ็ดก็ลูกนอนก็ต้องได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มื้อนี้นั่นสิแม่มพี่น้อง แม่งมื้อนี้ ลิ้นมักลิ้นมักลี่ก่อน มื้อนี้สิแม่มสิบ่เฮ็ดหยังมื้อนี้ ตะกี้แบบโอ๊ยคลิปกูก็สิบ่ถ่ายแล้วว่ะกูสินอนพักผ่อนกูเมื่อยแฮงบ่ไหวว่ะ เครื่องก็ยังเครื่องก็ซักแล้วเบิดแล้วแต่วานนี่ สิหยุดหยุดซักเครื่อง ผ้าห่มก็ยังบ่หลาย ถ้วยบ่วงก็สิหยุดล้างตอนเช้านี่ถ้าล้างมื้อแลงบาดเดียวสินอนพี่น้อง ไปสิว่าไดก็อย่าสินอนมื้อนี้พักผ่อนก่อน สิเฮ็ด คุมื้อคุมื้อตลอดตลอดเห็นว่าลูกนอนก็จนสิบ่พักผ่อนมันก็ สิบ่มีแรงสู้ต่อแล้วเนาะ สิมัวแต่เฮ็ดแต่เวียก บรรยากาศได้เลยเด้อพี่น้อง เข้ามา อันเข้ามาส่งว่านนี่หากบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องลูกสอตอนกินข้าวหั้นเด้ เว้าเรื่องเตียงกันหน่อยหนึ่งหั้นเด้พี่น้องแล้วก็ ลูกอันสอกินเฮาก็กินข้าวแล้วก็ ลูกให้แล้วก็เอาลูก กับสีมืดๆแหน่ คันมันนั่นน่ะก็ ยามฝนเฮาก็สิย่อขึ้นห้องนอกหั้นพี่น้อง ยามฝนเฮาก็สิย่อขึ้นไปอยู่ในห้องนอกหั้น แล้วก็แผนการเฮาหั้นเนาะ บัดนางคาน บัดนางได้หาหกเดือนนางคานนางหยังน่ะ และสิอันสิเอาไม้อ้อมเตียงอันเด้พี่น้องเฮ็ดเป็นคอกให้น้อง เป็นคอกให้นางหมูเลย อืมอืมเอาเอาไม้เฮ็ดลักขึ้นสี่ข้างแล้วก็หาเอาอันไม้สังไพรมาตีอ้อมเฮ็ดเป็นคอก เออ ความคิดพี่น้องก็สิซื้อค่ะเฮ็ดแบบสิเฮ็ดแบบนั้น คิดว่าสิเฮ็ดเป็นคอกแบบนั้นให้นางเฮ็ดคอกให้เพิ่นเลยบัดเพิ่นไปเป็นผู้ดอก อันช่วงนี้ก็ป้าอยู่แบบนั้นไปก่อน สั่งเขามันสบายนี่ผัดคันสิเฮ็ดเองผัดไม้เฮาบ่ได้มีได้เบิ่งดูกะคุ้มบ่กะคุ้มอยู่ได้พี่น้องเหล็กตะปูตอกแล้วก็เบิดหลายโลอยู่นะฮะโลหนึ่งเท่าได้จ้ะว่าเหล็กตะปู ไปย่างไปเบิ่งอีกสิกล้วยอูนางไว้ถ่ายคลิปแล้วเฮาก็สิพักผ่อนแล้วก็บัดแล้วจังสิลงคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้แล้วจะคลิปจะคลิปก็จะว่ากันเด้อพี่น้อง เพราะว่า แต่ไม้นี่คันไปซื้อนี่มัน ไปซื้อไม้นี่มันก็กลัวแหละพันหนึ่งนะพี่น้องอันนี้ได้บ่แม่นเฮาเอาคู่มื้อนี่นะมันแพงไหนงามบ่พี่น้องเบิ่งดูเหล็กตะปูตอกนี่
นอนนี่
หึ
ตัวตัวตัวอย่างนี้
ไม้ก็อยากมีตำหนิในหนึ่งเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่สิเบิ่งทางพื้นมานี่นี่เด้พี่น้อง บรรยากาศมันได้อยู่นี่นะมันห่มเลยสิบโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงมันก็อยู่ได้แล้วบัดนางตื่นเนาะก็สิพานางมาอยู่พี่ไปแล้วก็เอานางไปนอนพุ่นพออยู่นี่บ่มีบ่อนนอนเด้พี่น้องบ่มีบ่อนหอยอูบัดนางใหญ่พุ่นแหละบัดนางใหญ่เป็นหดอันหาหกเดือนบัดนางอันน่ะก็สิเอานางนอนเปนี้ให้นางใหญ่กว่านี้ก่อนจังเอานางนอนเปขอบคุณขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้าจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเก่าช่องใหม่พี่น้องบ่ว่าสิเป็นสาวน้อยหมูชิตาและครูโน่กับเบ้าจอยค่ะติดตามให้เด้อเพื่อให้ผ่านกดได้ไวผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อยามเมื่อยแห้งกับเบิดกำลังใจเนาะยามดีขึ้นก็มีกำลังใจมาอดทนพี่น้องอดทนพบกันอีกคลิปใหม่เด้อบ๊ายบายหมุกเอ้ยบรรยากาศนะบ่แดดหักเอ้าไปอีหลีแล้วจ้ะ